สวัสดีครับ ที่นี่ร้านฟิล์มมอเตอร์ไบค์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้มาเสนอเป็นเจ้า Yamaha วาย แซด เอฟ R3 ปี สองพันสิบหก นะครับ สีตัวรถเป็นสีเทาแลมโบนะครับ สภาพกริบๆนะครับยางหน้าหลังประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตัวท่อนะเป็นท่อแต่งท่อฟูลปลาย Akrapovic นะครับ บอกเลยว่าคันนี้สวยๆนะครับ สีประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสภาพสีโดยรวมนะครับร่องรอยตามการใช้งานนะครับ รถไม่มีชนดักหรือว่าสไลด์มานะครับผม เต็มที่คันนี้ก็มีอาจจะมีล้มแปะนิดๆหน่อยๆนะครับ มาดูด้านหน้านะครับ เลขไมล์วิ่งมาแล้วเท่าไหร่เออ เลขไมล์นะครับวิ่งมาแล้วนะครับคันนี้ก็ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ได้มือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับ ปั๊มแบมโบนะครับ เสียงเครื่องเงียบๆนะครับผม อ่าเสียงท่อปุ๊บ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 เลยนะครับ โอเคเสียงเครื่องเงียบๆนะครับ ท่านใดนะครับสนใจสามารถติดต่อสอบถามผ่านเซลล์ทางร้านฟรีมอเตอร์ไบค์ได้เลยนะครับสำหรับร้านผมนี่สงวนก็คือออกรถ เก้า บาทนะครับหรือติดต่อหาผมโดยตรงที่แฟนเพจฟรีมอเตอร์ไบค์แอนด์คาร์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ